หลังโสดนานโผล่บินลัดฟ้าพากันเที่ยว เปิดหนุ่มข้างกายเบลล่า หลังปล่อยภาพคู่รับปีใหม่ ฟาดยอดไลก์กระจาย ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มสุดฮ็อตขวัญใจสาวๆทั่วโลกไปแล้ว สำหรับไบร์ท วชิรวิชญ์ ล่าสุดเพจ Cr ChartsBright รายงานสถิติน่าสนใจของ IG และการเข้าถึงและการไลก์ของแฟนคลับของไบร์ทพบว่าในปี 2023 ที่ผ่านไปมี 9 ภาพที่มียอดไลก์สูงสุด หนึ่งในนั้นเป็นภาพไบร์ทกับเบลล่า ราณี ส่วนภาพยอดไลก์สูงสุดเป็นภาพเขากับศิลปินต่างชาติ อักเนส โมนิก้า มุนโจโต หรืออักเนสโม เป็นนักร้องและนักแสดงชาวอินโดนีเซีย เรียกว่าไบร์ท วชิรวิชญ์ อินสตาแกรมได้รับการกดไลค์ 215.2M และเพิ่มโพสต์ 215 โพสต์ในปี 2023